เคยไหมทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวัน กลับบ้านกะจะนอนตากแอร์ให้เย็นฉ่ำ แต่แอร์ดันไม่เย็น ลดอุณหภูมิเหลือ สิบแปด องศาก็ยังไม่เย็น สาเหตุเพราะไฟตกไฟดับทำไงดี รู้ไหมคะ ไฟตกไฟกระชากไฟเกินนี่แหละตัวดี ทำให้แผงวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายมานักต่อนักแล้ว โดยเฉพาะแอร์เจอบ่อยๆ ทำให้เกิดปัญหาจุกจิกกวนใจตามมาทั้งแอร์ไม่เย็น เปิดไม่ติดเสียเวลาเรียกช่างมาซ่อมอีก แอร์ไม่เย็นจากสาเหตุไฟตกหรือไฟดับ เพราะว่าแอร์บางยี่ห้อจะมีระบบป้องกันไฟตก ทำให้เวลาไฟจ่ายมาที่ตัวแอร์หรือว่าคอยล์เย็นทำงาน แต่คอมเพรสเซอร์นอกบ้านหรือว่าคอยล์ร้อนไม่ทำงาน วิธีเช็คว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานปกติอยู่หรือไม่ ให้ลองสับเบรกเกอร์ของแอร์ลงแล้วค่อยยกขึ้นกลับมาเหมือนเดิม ถ้าแอร์กลับมาเย็นแปลว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าทำตามนี้แล้วคอมเพรสเซอร์ยังแน่นิ่ง แปลว่าต้องเรียกช่างมาช่วยแก้ปัญหาแล้วค่ะ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน การทำความเย็นของแอร์อาศัยอุปกรณ์ที่เรียกว่าคอมเพรสเซอร์ในการอัดน้ำยาทำความเย็นให้ไหลเวียนในระบบ หากเจ้าอุปกรณ์นี้เสียไม่ทำงาน แอร์ก็จะไม่เย็น ซึ่งการที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานก็มีได้หลายกรณี ไม่ว่าจะเป็นตัวตัดต่อของวงจรแมกเนติกเสีย สายไฟขาด จุดเชื่อมต่อของไฟฟ้ามีปัญหา หรือแม้แต่ไฟตก กำลังงานไม่พอให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน เมื่อแอร์ของเรามีปัญหาทำงานและหยุดเป็นช่วงๆ ให้เราตรวจสอบว่ากระแสไฟฟ้าทำงานปกติหรือไม่ เพราะกระแสไฟฟ้าควรจ่ายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเกิดปัญหาไฟตกไฟดับ โอกาสที่เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราจะเสียก็มีสูง ถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้วิธีแก้เบื้องต้น ลองปิดสวิตช์ไฟเข้าเครื่องโดยการยกเบรกเกอร์ลงทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีแล้วค่อยเปิดเครื่องใหม่ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แอร์ก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติ เย็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ถ้าอาการของเครื่องยังเหมือนเดิม และเราไม่มีความรู้เรื่องแอร์และไฟฟ้าก็ขอแนะนำว่าจะต้องเรียกช่างแอร์มาช่วยแก้ปัญหาค่ะ วิธีป้องกันไม่ให้แอร์มีปัญหา ถ้ามีฟ้าแลบใกล้บ้านให้เราหยุดใช้งานแอร์ ดึงเบรกเกอร์ลงเพื่อป้องกันแอร์เสียหาย ถ้าไฟที่บ้านของเราดับ เมื่อไฟติดแล้วควรรอนาน สาม นาทีแล้วค่อยเปิดแอร์ขึ้นมาใหม่ค่ะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับแอร์ของเราได้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียววันนี้ขอบคุณค่ะ ลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย